สวัสดีค่ะสุขุสุคน มาเจอกับพี่กุ้งอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ พี่กุ้ง ดีใจหลายค่ะมื้อนี้สิมาบอกว่าพี่กุ้ง ได้มี FC จากประเทศลาวค่ะ ติดตามพี่กุ้งอยู่ตลอด ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตาม แล้วก็ขอโทษหลายๆค่ะ ที่ อั่นเพิ่นเขียนภาษาไทยแหละเจ้าของอ่านบ่ค่อยออกเนาะจ้ะเนาะพอดีก็เลยถึงได้รู้ว่าเพิ่นอยู่ประเทศลาวค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นเขียนมาเจ้าของอ่านบ่ออกก็เลยโอ๊ยเขียนอิหยังน้อเพิ่นว่าโอ๊ยเพิ่นว่าเพิ่นเขียนบ่ค่อยเป็นภาษาไทยเพิ่นอยู่ประเทศลาวเพิ่นว่าเนาะเราก็เลยโอ๊ยแมวข้อยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเบลล่ามานี่ Come here Come here เบิ่งแมวข้อยอืมอืมอืม Come on ค่ะโอ๊ยหมดนี่มือ ค่ะ แล้วก็ขอโทษหลาย ๆ ที่อ่านบ่รู้เรื่องแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ถึงสิประเทศใดก็ช่างเนาะค่ะเนาะเราก็เป็นหมู่หมู่กันได้ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ FC ข้อยก็มี FC อยู่หลายประเทศอยู่คือกัน แต่ว่าบ่รู้ว่าประเทศใดแหน่ แต่เพิ่งจะมารู้ว่าเจ้าของมี FC อยู่ประเทศลาวอะดีใจหลายมื้อนี้เจ้าของก็เลยสิมาบอกว่าขอบคุณหลาย ๆ ค่ะที่ติดตามทุกคลิป แล้วก็ถามว่า เอ้า เจ้าหายไปไสคือบ่อั่นลงคลิปจักเทื่อเจ้าของก็เลยว่า โอ๊ย ลงคลิปซุมื้อ <laughs> แต่เจ้าหายไปไสก็เลยถามเพิ่นเนาะ <laughs> ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็คลิปแค่มาขอบคุณเนาะค่ะ FC ทุกคนขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่กดไลก์กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่กุ้งแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของพี่กุ้งเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ